7ครับ รุ่นอายุ 8 ปีชาย วิ่งผ่านโรงเรียนเทศบาล 4 เสื้อสีส้มช่องวิ่งที่ 5 โรงเรียนเทศบาล 1 เสื้อสีแดงช่อง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โรงเรียนอนุบาลทักษิณสยาม ช่องวิ่งที่ 6 โรงเรียนเทศบาล 4 ช่องวิ่งที่ 7 โรงเรียนเทศบาล 3
ติดไปเท้าติดไปเท้าติดไปเท้า ไปเท้าติดไปเท้า พร้อม พร้อมกระโดดได้เลยเล็งไปข้างหน้า
โอเค
ตั้งสมาธิพร้อมนะ กระโดดได้เลย พร้อมแล้วกระโดดเลยครับ เอาต่อไปปิยานุสรณ์ครั้งที่สอง
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 และมีวินัย เอาชิงเอาชัย 2 1 1 2 3 4 5 6 7 10 9 8 7 6 5 4 อาภรณ์ปรัชญาพาสุขแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่แก่ ไว้สวยเอมีน้ำใจพูดไพเราะ มีความรู้ อย่ามาชิงใจไม่ให้ใครหา เล่นพอสอนใจเย็นๆเวลา น่ารักน่ารัก โกเสียงร้องไปชัยโยชัยโยโกเสียงร้องไปชัย เราโชว์หนึ่งเอ้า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  โรงเรียนเทศบาลหนึ่งขอกล่าวคำว่า
สิ่งที่ฉันฝัน สิ่งที่ฉันเฝ้ารอ หรือสิ่งที่ฉันฝัน สิ่งที่ฉันลิ้มลองหรือสิ่งที่ฉันทำไป พวงมาลัย
เรามาเชียร์มาชิงมาใจดินมาแล้วนะดมดินดองดินเลย สู้เขา
ดวงใจ
ครับที่มารอรับนักกีฬาที่จุดที่2นะครับ ครับผมเดี๋ยวรอกับไม่ต่ำกว่า3นะครับ โอเคครับ
อย่างเดียว
ทุกคนนะครับที่อยู่ในสนามกีฬาราชกิจประกาศจะต้องรู้ขึ้นมาเต้น
มีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด 6 ประเภท ได้แก่ กีฬาฟุตบอล กีฬาฟุตซอล กีฬาเซปักตะกร้อ กีฬาวันถึง 9 สิงหาคม 2568 รวม 12 วัน ซึ่งได้9โรงเรียน ที่ส่งนักกีฬากองเชียร์ขบวนพาเหรดเข้าร่วมกิจกรรม
ครับผมและหลังจากการมอบถ้วยเสร็จสิ้นนะครับก็จะเป็นการกล่าวให้โอวาทนะฮะแล้วก็กล่าวปิดการแข่งขัน และยินดีด้วยกับอันดับที่2ครับโรงเรียน
มองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วยครับลูก
และนะครับเรา
นะคะรุ่นอายุไม่เกิน 6 ปีหญิงระดับอนุบาลโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองสตูลค่ะ
และอันดับที่2ครับยินดีด้วยกับโรงเรียนเทศบาล1วัดสตูลสันตยารามเดินแบบบีชายโรงเรียนอนุบาล
กองเชียร์ ได้มีระเบียบวินัยในตนเอง รู้ซึ่งคณะผู้บริหาร มีนโยบายที่จะส่งเสริม ให้เด็กและเยาวชน เสริม สนับสนุน ให้ทุกคน หันมามีน้ำใจ และห่างไกลยาเสพติด ดังคำขวัญประจำการแข่งขันที่ว่าหนุน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ โรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองสตูลที่ได้ส่งนักกีฬาเข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี และขอให้ทุกท่าน เดินทางด้วยความปลอดภัย บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว กับผม ขอปิดการแข่งขันกีฬาสตูลเทศบาลเกม ประจำปี 2568 บัดนี้ณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะให้กับพิธีปิดการแข่งขันกีฬาเทศบาลเกม Play Hard Play Fair Play Together และไปด้วยกัน ขอขอบคุณนะคะนายวิชานุประสงค์นายกเทศมนตรีเมืองสตูลค่ะ และลำดับต่อไปนะคะก็จะเข้าสู่ก็คือการที่เราจะต้องเชิญธงกีฬาและธงชาติลงนะคะ
ทั้งหมดซ้าย หัน เตรียมตัวเคารพธงชาติทั้งหมด ตรง